สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินยำวุ้นเส้น ใส่ ตีนไก่จ้ะ เดี๋ยวทำคลิปแต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ครบ แต่ว่าอร่อย <laughs> เพราะว่าหนูไม่มีหัวหอม ไม่มี หอมใหญ่ มีจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะว่าไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ <coughs> มะเขือเทศยังไม่ได้ใส่ โอ้ย ดูสิ ตอนแรกว่าหนูจะยำเล็บมือนางใส่เห็ดอย่างเดียวจ้ะ ก็เลย กลัวไม่อิ่ม ก็เลยใส่วุ้นเส้นด้วย <laughs> มาด้วยจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน ใคร อยู่บ้านเนาะ อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจะ ทำกินก็ได้จะกินกับครอบครัว กินกับ เพื่อน กินหลายๆคนนะมันแซ่บ แต่เนี่ย ต้องกินคนเดียว <laughs> มาเด้อ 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 <coughs> ถือว่ามากินเป็นเพื่อนกันเนาะจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆเหมือนกัน วุ้นเส้น หนูใช้วุ้นเส้น สด ตาเกาลูน ห่อสีฟ้า สีน้ำเงินนะจ๊ะ สีน้ำเงิน ดูสิ หนูชอบยี่ห้อนี้มาก เคยกินยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่อร่อย ลอง วุ้นเส้นสดยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่นุ่ม แต่ยี่ห้อเนี่ยการันตีคือนุ่มมาก ตีนไก่ ดูเส้นไปทำ ต้มเส้นอร่อยจ้ะ เส้นนุ่มมาก ที่นิวอยู่เนี่ยเป็นห้องเลยจ้าไม่ได้เป็นบ้านเป็นห้องจ้ะ เส้นอร่อย คันปากตัวนี้ หมดกัด เห็ด ใส่เห็ดฟางก็อร่อยด้วยจ้ะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าใส่ได้หมด ทำง่ายๆก็ยำเห็ดก็ได้จ้ะ ใครไม่มีเครื่อง ใครไม่มีเนื้อสัตว์ ยำเห็ดก็ดีเหมือนกัน คือ สุขภาพเราได้สุขภาพเรา ปลาที่โทษทีนี้ แซ่บ น้ำที่มันมีน้ำอย่างเงี้ยคือเราใส่ น้ำซุปน้ำที่เราลวก ตีนไก่ลวกเส้นวุ้นเส้นนี่แหละจ้ะใส่ลงไปด้วยสักหน่อยนึงสัก2ช้อน เพื่อให้น้ำมันคลุกคลิก เส้นมันจะไม่ได้อืด เห็ดอร่อย กรุบๆดีจ้ะ อยากกินเห็ดอันนั้นไหมเห็ดขมอะ ที่คล้ายๆเห็ดคล้ายๆเห็ดผึ้งอะจ้ะ แต่มันจะเป็นออกดอกมันจะเป็นสี ข้างบนดอกจะเป็นสีน้ำตาลดำๆข้างล่างจะเป็นสีขาวๆคล้ายๆเห็ดรังผึ้งอะจ้ะ น่ะอยากกินมากเลยแต่ก่อน ว่างอยู่กรุงเทพตอนที่ ขายของขายพวกหน่อไม้อะไรอยู่น่ะหนูชอบไปซื้อกินอร่อย มันจะออกขมๆนิดๆนะ ถ้าคนกินขมได้เอาเห็ดเนี้ยไปแกงไปหมกไป แบบไปทำยำไปทำเมนูที่ตัวเองชอบคือแบบอร่อยมาก แต่คนที่แบบมันกินขมไม่ได้ก็จะว่ามันขมมันไม่อร่อยอะไรเงี้ย วันกลางวันว่าจะตำส้มตำกิน เยี่ยม ไปแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว แซ่บ สะใจ กินคนเดียวอิ่มพอดีจ้ะ กินคนเดียวก็ทำแค่ เวลาเนวทำกับข้าวคือเนวจะทำแค่ มื้อนี้จบไปเลย แล้วก็จะกินก็ทำใหม่เอา เพราะว่าจะไม่ทำแบบว่ากินได้หลายมื้ออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นพวกแกงหน่อไม้ พวกแกงอะไรเงี้ย หรือว่าผัด ที่มันมีเนื้อสัตว์ผัดอะไรเงี้ย หนูก็จะทำสัก2มื้ออะไรเงี้ย ทำไว้เผื่อกินด้วย นั่นแหละ ถ้ามันเป็นพวกยำ พวกส้มตำอะไรเงี้ยจะทำมื้อเดียว ทำมื้อเดียวจบ ขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยทำมื้อเดียว จ้ะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆเหมือนกันจ้ะ เจอกันคลิปหน้า ดูแลตัวเองด้วยเด้อจ้า แต่ละคน เป็นห่วง เด้อ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ้ะ เราจะผ่าน สถานการณ์แบบนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ ใครที่ อยู่บ้านก็ ดูแลกัน ใครที่อยู่คนเดียวก็ดูแลตัวเองเนาะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆเหมือนกันจ้ะ